ยินดีต้อนรับเข้าสู่โรงเรียนบ้านปางมะเยา โรงเรียนบ้านปางมะเยา ตั้งอยู่หมู่ที่สี่ ตำบลปิงโค้ง อำเภอเชียงดาว จังหวัดเชียงใหม่ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขตสาม ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบ เดือนธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อย มีเขตพื้นที่บริการของโรงเรียน ห้า หมู่บ้าน สิบสอง หย่อมบ้าน ได้แก่ หมู่ที่สาม บ้านแม่ปะใน หมู่ที่สี่ บ้านปางมะเยา บ้านห้วยตะเคียน บ้านห้วยต้นโชค หมู่ที่สิบเอ็ด บ้านปางมะกง บ้านก๊อดป่าบง บ้านกิ่วไฮ บ้านปางตองใน บ้านปางตองนอก หมู่ที่สิบสอง บ้านแม่มะกู้ บ้านแม่ปางนอก และหมู่ที่สิบหก บ้านห้วยน้ำริน โรงเรียนบ้านปางมะเยา เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่สอง ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม มีนักเรียนจำนวน สามร้อยเก้าสิบเจ็ด คน มีข้าราชการครู พนักงานราชการ ครูพี่เลี้ยงเด็กพิการ เจ้าหน้าที่ธุรการ และครูอัตราจ้าง จำนวน ยี่สิบสี่ คนโดยมีนายสมพงษ์รักประชา ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน และนางณัชชาพัฒน์ศรีขัด ดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการโรงเรียน ปรัชญาของโรงเรียน มีวินัยใฝ่ศึกษาพัฒนาสังคม อัตลักษณ์ของโรงเรียน มีทักษะชีวิตจิตอาสาพัฒนาสังคม เอกลักษณ์ของโรงเรียน ทิวทัศน์สวยรวยน้ำใจวินัยงาม โรงเรียนบ้านปางมะเยา ตั้งอยู่ในพื้นที่ห่างไกล ประกอบกับมีนักเรียนหลากหลายชาติพันธุ์ และมีฐานะค่อนข้างยากจน อีกทั้งผู้ปกครองประกอบอาชีพเกษตรกรรม จึงมีการบริหารงานโดยใช้พื้นที่เป็นฐาน ภายใต้ความแตกต่างทางพหุวัฒนธรรม และยึดหลักการมีส่วนร่วม โดยมีการกำหนดทิศทางการบริหาร ให้เป็นไปตามแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา ตามวิสัยทัศน์ของโรงเรียน คือ พัฒนาคุณภาพการศึกษา สู่มาตรฐาน ส่งเสริมให้มีทักษะชีวิต ตามวิถีชุมชน ดำรงตนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่สังคมอย่างมีคุณภาพ บนความเชื่อที่ว่า ทุกคนสามารถเรียนรู้และพัฒนาตนเองได้ตามศักยภาพ โรงเรียนบ้านปางมะเยา มีการส่งเสริมสมรรถนะครูในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ครูมีการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ และจัดกิจกรรมการเรียนการสอนแบบ Active Learning มีการจัดทำห้องเรียนคุณภาพ ห้องเรียนสะอาด บรรยากาศน่าเรียน มีระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โรงเรียนมีการนิเทศห้องเรียน และ การจัดกิจกรรมการเรียนการสอนแบบกัลยาณมิตร มีการนำผลการนิเทศมาใช้ในการปรับปรุงแก้ไข เพื่อให้การจัดการเรียนการสอนมีคุณภาพมากยิ่งขึ้น การพัฒนาผู้เรียนระดับปฐมวัย มีการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียนด้านร่างกาย อารมณ์ สังคม และสติปัญญา โดยจัดกิจกรรมบูรณาการ หก กิจกรรมหลักได้แก่ กิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะ กิจกรรมส่งเสริมประสบการณ์ กิจกรรมสร้างสรรค์ กิจกรรมเสรีตามมุม กิจกรรมกลางแจ้ง และ กิจกรรมเกมการศึกษา นอกจากนี้ยังมีการจัดทำโครงการการพัฒนาการอ่านออกเขียนได้ เพื่อให้ผู้เรียนมีความพร้อมในระดับชั้นที่สูงขึ้น และมีการส่งเสริมทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ ผ่านกิจกรรมบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ตามพระราชดำริ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี การพัฒนาผู้เรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงประถมศึกษาปีที่หก มีการส่งเสริมด้านการอ่านออกเขียนได้ คิดเลขเป็นของผู้เรียน โดยมีการจัดทำแบบฝึกเสริมทักษะ และจัดกิจกรรมการเรียนรู้ในชั่วโมงซ่อมเสริม วันละหนึ่งชั่วโมง นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงมัธยมศึกษาปีที่สาม มีการส่งเสริมด้านการอ่านออกเขียนได้ ผ่านการทำกิจกรรม หนังสือเล่มเล็ก การพัฒนาทักษะอาชีพของโรงเรียนบ้านปางมะเยา เป็นการร่วมมือกันระหว่างผู้บริหาร ครู นักเรียน และชุมชน โดยมีการวางแผนส่งเสริมทักษะอาชีพของผู้เรียน มีการจัดประชุมครู นักเรียน คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ระบุไว้ในนโยบายของโรงเรียน และแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา มีการจัดทำโครงการในแผนปฏิบัติงานประจำปี โดยมีการจัดกิจกรรมในชั่วโมงลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ กิจกรรมชุมนุมชมรม และสอดแทรกในกิจกรรมโครงการต่างๆ จากนั้น ครูสำรวจนักเรียนตามความสนใจ และความถนัดของแต่ละบุคคล มีการจัดกิจกรรมส่งเสริมอาชีพดังนี้ กิจกรรมอาหารสร้างรายได้ กิจกรรมงานช่าง กิจกรรมศิลป์สร้างสรรค์ การทำภาพปะติด งานปั้น กิจกรรมงานเกษตร เพาะเห็ด เลี้ยงสัตว์ ผลิตภัณฑ์สร้างอาชีพ การอนุรักษ์ภูมิปัญญา การทำโคมล้านนา นอกจากนี้ยังมีการเชิญปราชญ์ชาวบ้าน ผู้ปกครองมาให้ความรู้และสอนนักเรียนเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ของชุมชน เช่น หัตถกรรมชุมชน การสานก๋วย การทำขนมในท้องถิ่น และการพานักเรียนไปศึกษาจากแหล่งเรียนรู้ที่อยู่ในชุมชน ผลจากการดำเนินกิจกรรมการส่งเสริมทักษะอาชีพ ทำให้ผู้เรียนมีทักษะอาชีพตามความสนใจของตนเอง สามารถทำงานร่วมกับผู้อื่นได้ มีทักษะในการแก้ปัญหา การตัดสินใจในระหว่างทำกิจกรรม อีกทั้งยังได้ผลผลิตทางการศึกษาของผู้เรียน เช่น ขนม น้ำพริกปลาคั่วสมุนไพร ชั้นวางไม้ พวงหรีด และผลิตภัณฑ์อื่นๆ มีการนำผลผลิตมาจัดจำหน่ายภายในโรงเรียน ฝากร้านค้าชุมชน และยังมีแผนที่จะจัดจำหน่ายทางสื่อโซเชียลต่างๆ เช่น ทางเพจ เฟซบุ๊ก ของโรงเรียน อีกทั้งยังทำให้โรงเรียนบ้านปางมะเยา ได้รับรางวัลสถานศึกษา ด้านการส่งเสริมทักษะอาชีพดีเด่น ได้รับรางวัล และเป็นตัวแทนในการแข่งขันทักษะวิชาการ ในกลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ ศิลปะ ทั้งในระดับเขต ระดับภาค และระดับประเทศ การส่งเสริมระเบียบวินัย คุณธรรม จริยธรรม ระดับปฐมวัย มีการส่งเสริมระเบียบวินัย คุณธรรม จริยธรรม โดยสอดแทรกในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน และกิจกรรมหนูน้อยไหว้สวย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงมัธยมศึกษาปีที่สาม มีการส่งเสริมระเบียบวินัย คุณธรรม จริยธรรม ผ่านการทำกิจกรรมต่างๆ เช่น กิจกรรมเขตสีพัฒนา กิจกรรมหน้าเสาธง กิจกรรมโฮมรูม และชั่วโมงคุณธรรม ที่จัดขึ้นในวันศุกร์ของทุกสัปดาห์ มีการจัดอบรมคุณธรรมจริยธรรมให้กับผู้เรียน และให้ผู้เรียนจัดทำโครงงาน หนึ่งห้องเรียน หนึ่งโครงงานคุณธรรม ส่งผลให้ผู้เรียนมีคุณธรรมจริยธรรม และค่านิยมที่พึงประสงค์ มีจิตอาสาในการบำเพ็ญประโยชน์ต่อสังคม โรงเรียนบ้านปางมะเยา มุ่งพัฒนาจัดการศึกษาให้มีคุณภาพ ส่งเสริมการมีส่วนร่วมของชุมชน ส่งเสริมให้ผู้เรียนพัฒนาตามศักยภาพ รักษาความเป็นท้องถิ่น และน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้